รายการค้านี้เป็นรายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หัวข้อย่อยที่สองนะครับ ตั้งค้างจ่ายประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบให้กับพนักงานเป็นเงิน สองร้อย บาท ซึ่งยังเป็นรายการปรับปรุงอยู่นะครับ เราจะไปกันที่รายการเลยนะครับ ให้เข้าไปที่ระบบแยกประเภทครับ แล้วก็กด Workflow ครับ เลือกลงรายวันครับ สมุดรายวันเป็น จี เจ อยู่แล้วกดโอเคครับ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มครับ ต่อไปวันที่ให้เรามาใส่วันที่ สามสิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ครับ มาที่รายละเอียดกันนะครับ ให้เราพิมพ์ว่าตั้งค้างจ่ายเงินสมทบประกันสังคมครับ เดือน ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ส่วนที่บริษัทออกให้ ต่อไปลงมาดูที่ชื่อบัญชีเลยนะครับ รายการที่หนึ่งให้เราใส่ว่าเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะครับ แล้วก็กด Enter ครับ ต่อไปมาดูที่รายการที่สองกันเลยนะครับ ให้เราใส่ว่าเงินประกันสังคมครับ เราเลือกเงินประกันสังคมหักหน้าที่จ่ายนะครับ ต่อไป ให้เรามาใส่ฝั่งเดบิตรายการที่หนึ่งนะครับ จำนวนสองร้อยบาทครับ ต่อไป รายการที่สองฝั่งเครดิตให้เรากด เอฟ สอง สมดุลนะครับ รายการจะรันให้แล้วนะครับ ยอดเงินเท่ากันแล้วนะครับ ให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกเลยครับ กด Yes ครับ Escape เพื่อออกครับ Yes ครับ